ไปละเด้อไปหาเห็ดกันไหมละเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อเป็นไผมาหาเห็ดนำ <laughs> สองพี่น้อง อืม เออไว้เนี่ย เห็ดโคนขี้เหียกันเพื่อนเนี่ยไปเก่ง
ไปเจอกันที่ป้า
นี่ไปพี่ตี ไป อันนี้อีขึ้นไปพี่ แต่ออกจากตู้บ่ได้ถ่าย อ่ะเดินอันนั้นเนี่ยขี้เหียอันนึงอยู่เนอะเอาบ่ เห็ดโคนเหรอ
คนป่าเนาะตัวแน่เนี่ยก็ให้นะ
เออ นะนอกบานแล้วถ้าเป็นจีจีเอี่ยวอยู่ น้าส้มว่าไปเก่งห้อมดีเนี่ย ไปบกสเกีย ว่าเฮียไล่เขาตา เฮ้อ งูเขี้ยว <laughs> พ่องู หน้าบานโอ้เฮียไล่เขาตา อืมฮะ ขาแม่ กัดกาเป็นอันตราย <laughs> โอ้ย ขึ้นผูห้าเฮ็ดหาหน่อไม้ เบยให้ เบยกันเบยปันใดก็ยักมาห้า <laughs> มาเด้อ หาเฮ็ดน้ำปลาล้น <laughs> ก็ขายก็ ช่วงดีนะปีนี้ เห็นเฮ็ดเด้อเนาะนำทางขึ้นไปซะเนี่ย ยังบ่เครื่องภูเที่ยพี่น้องเลย แป้นเป็นหนทางขึ้นไปก็ได้บ่หก ว่าฮอน น้ำไม่ขายยังบ่พ้นไล่ฮะ กำลังอีเหม็น กำลังอีพุทหู หาอยู่หากิน ตามธรรมชาติ มนุษย์โลก ผู้อยู่ในเมืองในนาก็ได้กิน ท่องซื้อบ่ได้ห้าห้า มีเงินก็ซื้อเอา ผู้อยู่บ้านนอกก็ โอ้นี่เฮ็ด แดงน้ำมาก ผู้อยู่บ้านนอกห้ากินได้ก็ห้าอ้าว โอ้น้ำไม้ขาย กำลังพุดหู้อยู่เนี่ย กลับมากัน กลับลงมาก่อน หาเห็ดกัน อยู่บ้านนอกโอ้คุณนั่นไม่ขายอ่ะ กำลังพุดหูพุดพ้น ไม่ขายเนาะไม่ไร บางบ้านก็เอิ้นไม่ไร แต่บ้านป้าล้นเอิ้นเนาะไม่ขาย โอ้ยปะไหนพ้นผู โอ้เอาเห็ด โคนที่เหียดอกนี้กัน อย่างดอกอ่อนๆอยู่ โมเมนเห็ดโขนมู เห็ดโขน <coughs> เห็ดโขนเหียอุ้ยไม่ตกไป <coughs> ย่างนำทางสม ป้าสม นั่นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปห้าเฮ็ดนำกันเด้ออันนี้ก็น้องบังเยย เป็นคายจ้ะ มาห้าก็หอได้กิน ผู้มีเงินก็ซื้อ ยี่สิบบาทก็บ่ได้เบย แต่ป้านั้น เบยปันใดก็มาห้าเอา จะได้เงินไว้ ซื้ออย่างอื่น โอ้ยเข้าป่าแล้ว ลองห้าเฮ็ดกันเด้อพี่น้องเอ้ย ลองห้าเฮ็ดเป็นนำกันเด้อเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดก็ให้เบิ่งใหม่แทนหนึ่งเด้อจ้า ขึ้นหาเฮ็ดมีแต่จี มีแต่จี เอากันเนาะ หอมจัง จีเฮ็ดเพิ่ง <laughs> เอากันเด้อค่ะ อันน้อยๆสองอันนี้ไว้มันใหญ่กัน ทางเท้าทางจีโอ้ <laughs> ซ้ายเห็นหมูเดียว โอ้ เพิ่ง เรื่อง ขึ้นทางใดดี ไปทางนั้นเลยอี มาทางนี้ ทางนี้คือว่า เฮ็ดนี่ โอ้ย เฮ็ดน้ำเด่งน้ำมัก โอ้หย่องอยู่ก้อนหินสูงๆงอยเบิ่งดู มีเห็ดยังขึ้นบ่ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เป็นแท้วะ มีเห็ดยังออกใหม่มาเนาะ อื้อ นี่เห็ดแป้ง โอ้เห็ดแป้งกระเท้าเลยว่า เท้าละเอาแต่จีดีกว่า ดอกเท้าแล้วเอา เอาเห็ดเพิ่งเท้าไปไว้เห็ดเสียเห็ด เห็ดเป็นตะกินเท้ากับอีเอาอีเอาไปเห็ดเสีย เห็ดเสียใส่ใต้ต้นอย่างหนา โอ้ยมาคือสั้นแท้ละฮึ สิขึ้นไปได้บ่โน ลองบุกขึ้นเบิ่งดู เพื่ออีเจอเห็ด ยังจักอย่างเลย โอ้ยอยู่นี่ไหมกำลังเป็นจี โอ้ อยู่นี้อยู่นี้ จีน้อยจังมาเมื่อน้าก็ได้กินอยู่เนี่ย อืม จีน้อยๆ ยังมาเอาเถอะ อันน้อย เอาไว้มาเอาเมื่อนะ อ๋อเป็นยมดีจังเนาะเฮ็ดเพิ่งก็ได้ อุ้ย เห็นมาเบยแล้วเบิ่งก่อนเด้อออกบ่ โอ้ยโอ้ยพออีเมเห็นไข่มันแล้ว โอ้ยยังมี น้อยแท้ เห็นไข่แล้ว นี่ นี่หนึ่งไข่ โอ้ยไข่ไม่ไง สองไข่ กำลังอีบุอีโพ โอ้ได้ละลายเด้อเด้อเนาะ นี่ ค่อยไปปัด ใส่กระตาไปก่อน โอ้ให้ได้มาเด้อ คุณพุ่นจำเห็ดคา ว่าแม่นเห็ดนั่น อันนี้เห็ดคาบ่ คากำลังอ่อนๆ เออมองนี้เห็ดนางงูขึ้นเนาะ บ่ขึ้นมานี้เห็ดอีบ่ได้ อืม เห็ดน้ำแดงเด้อเด้อ มันเห็ด นางงูเลย อืมส่องมึงกัน ส่องมึงก่อนพุ่นข้าวๆที่เป็นเห็ดคาวะ อืม ส่องมึงดีๆกันเด้อ น้องเอ้ย เห็ดละโงก หลังผากำลังขึ้น มาแล้วมาเมื่อนั้นเห็นหิวถึงให้ใครหนึ่ง ว่ามัน สหายเริ่มออก ไปอีกไม่กันเด้อพี่น้องเลย